กลับค่ะป้าเอ้ยกลับค่ะป้า ป้าคะป้าหิวไหมคะหนูแจกอันนี้ให้ค่ะโอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ากลับไปกินกับ กับหลานป้า ค่ะ ไปกลับบ้านกันเถอะ เออยังไม่กลับบ้านกันเหรอคะอ๋อคุณครูคะพอดีหนูมี ต้มยำกับ แกงส้มมาค่ะ เอิมคุณครูชอบกินหรือเปล่าคะชอบทานมากเลยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่มานั่งกินตรงนี้กันก่อน บูได้แกงส้มขอบคุณนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เออคุณครูคะอยากเอาอีกเพิ่มไหมคะอ๋อได้ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ <laughs> ฮะพี่นิชา ฮะอะไรเหรอ กระเป๋าค่ะอีแล้วหนูจะทำยังไงอ๋ออ๋ออ๋อกระเป๋าขาดเหรอ ฮะ เอาแล้วสิอ่ะไม่เป็นไรนะน้องใส่ในกระเป๋าไปนะแล้วน้องก็จับดีๆเลยแต่พี่จะจับดีๆให้อ่ะเดี๋ยวจับตรง ตรงข้างล่างกระเป๋าอ่ะ ค่ะเออพี่รู้แล้ว พี่เคยเจอร้านใดร้านหนึ่งอีกแล้วเหรอคะใช่สิร้านมันเปิดใหม่ทุกวันเลยแหละ คือมันมีร้านนั้นน่ะร้านไหนอ่ะ ก็ร้านปกติแหละแต่เขาเปิดหลายร้านในแบบสี่สามสี่ร้านอะ น้องไปกันนะขายกระเป๋าด้วยนะ จริงเหรอคะเย้ได้ไปสิคะโอเค ช่วยกันจับถือกระเป๋ามันจะได้ไม่หล่นเดี๋ยวพี่วางไว้บนหัวก็ได้มันจะได้ไม่หล่นฮะพี่แกล้งหนูใช่ <laughs> เออจะกลับบ้านแล้วเหรอคะขอบคุณสำหรับต้มยำกับแกงส้มนะคะหาไม่เป็นไรหรอกค่ะ ว้าวกันไปเลยสามสองนี่อะคะร้านแบบนี้หรอใช่สิน้องจะไปร้านไหนก่อน มี iPad ด้วยซื้อได้ไหมคะหนูอยากได้มันไม่ใช่ iPad น้องมันคือแท็บเล็ตจริงเหรอคะหนูอยากได้ ว้าวได้สิ นางแน่ใจใช่ไหมว่าซื้อจะใช้อ่ะ เออพี่คะขอซื้อแท็บเล็ตได้ไหมคะ ได้ค่ะ กี่บาทเหรอคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ <gasps> น้องหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะแม่จะดุเอาไหมเนี่ยซื้อของหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย แต่หนูอยากได้นะ น้องแต่มันหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะพี่ซื้อไม่ได้หรอกต้องไปบอกให้พ่อแม่ซื้อ ก็ได้ค่ะ นั้นน้องไปลองจับดูกันไหม โอเคสิคะ ลองดูหน่อย เอิมน้องคะ จับแล้วต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ห้ามทำให้มันหล่นนะ ลองเปิดเครื่องได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ เปิดเครื่องอย่างนี้นะ ว้าว ใช้ปากกาได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่อย่าขโมยนะคะ ถ้าจะซื้อก็บอกพี่คุณซื้อนะคะ ค่ะ ว้าว อยากได้แน่ใจเหรอ พี่จะได้บอกให้พ่อแม่ซื้อให้ อืม ชอบค่ะ ไว้วันหลังพี่จะพาให้พ่อแม่ซื้อให้นะ ถ้าพี่ซื้อพ่อแม่อาจจะโดนดุหน่อย เอ้ยอาจจะดุหน่อย ฮะได้ค่ะ นั้นไปซื้อนี่กัน ฮะ สวัสดีค่ะพี่ เอาสวัสดีค่ะพี่ นิชา <gasps> เพื่อน เอา เธอมาทำไมเนี่ย เธอนั่นแหละมาทำไม ทำไมเธอเป็นแม่ค้าแถวนี้ล่ะ อ๋อ ฉันเหรอเป็นพี่ค้าน่ะ ไม่มี ฉันไม่ได้เป็นแม่ ฉันยังไม่มีลูกเลย ฉันเป็นพี่ค้า เฮ้ อะไรของเธอเนี่ย <laughs> นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ อ๋อ พอดีฉันน่ะ มาเป็นแม่ค้าแถวเนี้ย เพราะแม่ฉันน่ะ เป็นเจ้าของร้านนี้ จริงเหรอ ใช่แล้ว <laughs> อยากจะมาซื้ออะไรเหรอ อ๋อ ฉันขอดูก่อนนะ อืม สมุดไดอารี่นี้ดูดีจริงๆ ฉันขอซื้อนี้นะ แค่นี้แหละวิอันนี้ลายเมโลดี้ด้วย My Melody นั้นเอานี้นะ กี่บาทเหรอ เออห้าบวกห้าได้สิบ เอิมต้องจำเป็นใช้บัตรด้วยเหรอ ไม่หรอก เอาเงินก็ได้ โอเค ฉันเอาเงินมาก่อน เอาตรงนี้อ่ะนี่เอาไป ขอบคุณนะ เสร็จแล้ว เอาไปเลย เอิมว่าแต่กระเป๋าฉันถือยังไม่ได้อย่าฝากไว้ก่อนได้ไหม ห้ามเอาไปเด็ดขาดนะ ว่าแต่เอิม ร้านกระเป๋าอยู่ไหนหรอ อ๋อ เดินไปทางขวามืออะ แล้ว ตรงสุดไปเลย โอเค น้องมาตามพี่ แล้วพี่จะไม่ของเงินเหรอ เดี๋ยวพี่เอา เอา น้องอยากซื้อลูกโป่งไหมเห็นลูกโป่งอยู่แถวเนี้ย ได้เลยค่ะ เลือกลูกโป่งอันไหนดี เอ่ม Hello Kitty ค่ะ เล็กดีแถมยังสวยด้วยอะค่ะ งั้นเอานี้นะ ลูกโป่งกี่บาทล่ะคะเก้าบาทค่ะ เอ่อ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ แถวตรงตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ นี่ใช่ร้านกระเป๋าหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้องจะซื้อกระเป๋าใบไหน ว้าว นี่กระเป๋าใบนี้ได้ไหมคะพี่ดูสวยสุดๆอ่ะได้เลย พี่คะกี่บาทเหรอคะ สิบสองบาทค่ะ โอเคค่ะ ชึบนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปหาพี่ พี่เขากันฉันกลับมาแล้ว ฉันมีกระเป๋าแล้วล่ะอ่ะน้องเอามาใส่ของกัน นี่ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> พี่นิชา bye bye ได้ยังหนูจะเอาของไปอวดพ่อ ตอนตอนแรกจะมาอวดแม่ตอนนี้จะมาอวดพ่อแล้วเหรอ ใช่แล้วค่ะหนูจะอวดเลยฮ่า แล้วก็จะไปอวดเพื่อนด้วยค่ะ จะอวดอะไรนักหนาเพื่อนขี้อวดแล้วไง เด็กขี้อวด <laughs> หนูไม่ได้เป็นนะคะ อ่ะอ่ะบายกันเถอะ ทุกคนคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บายค่ะ บายค่ะ ได้กระเป๋าใหม่แล้ว เย้เวลาไปโรงเรียนหนูจะไปอวดเพื่อนแหม